ไทยทึ่ง
ดาบนะครับศาสตราวุธที่คู่กายชายไทยใช้กู้ชาติกู้แผ่นดินมาแต่สมัยโบราณกาลนะครับแต่ทุกวันนี้ครับกลับถูกหลงลืมไปครับวันนี้รายการ Made in Thailand เลยพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกลุ่มผู้หลงไหลในดาบโบราณนะครับอาวุธกู้ชาติกันนะครับ นั่นไงล่ะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนักรบดาบเต็มไปหมดเลยครับทั้งหอกดาบแหลนเหลาง้าวธนูทหารม้าก็มีครับโอ้โหทุกคนที่ต่างถือดาบกันทั้งงานครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือต่างแต่งตัวเป็นขุนศึกมาประชันกันเต็มที่ครับนั่นครับดูราวกับว่าเราย้อนไปอยู่ในยุคสัก สี่ร้อยห้าร้อย ปีก่อนนะครับแหมซึ่งพวกเขาเหล่านี้ครับล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความหลงไหลสนใจในศิลปะวิทยาการการต่อสู้และก็อาวุธโบราณที่มารวมตัวกันทั้งนั้นแหละครับ
งานนี้มีชื่อว่างานไอ้จิตวิญญาณแห่งศาสตรานครลำปางครับงานดาบอยู่คนอยู่ดาบหายคนตาย คือ จารีตของดาบสมัยโบราณเนี่ย การที่เรากอบกู้บ้านเมืองมา การรักษาบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าดาบก็คือก็คือสิ่งที่มีบุญคุณกับพวกเรา ดาบมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างพระเจ้าตากพระนเรศวรท่านก็ใช้ดาบในการกอบกู้แผ่นดินไทยเรากลับคืนมาเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ว่าช่างของลำปางก็ยังเหลืออยู่ ประวัติศาสตร์ก็ยังมีอยู่ ผมก็มีความรู้สึกว่าลำปางเรายังไม่เคยจัดงานแบบนี้เลย ก็เลยแบบคิดว่าถ้างั้นเรามาร่วมใจกันจัดงานเพื่อให้เป็นแบบ ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินลำปางนี่ครับ
และด้วยความสำคัญนี้เองครับทำให้เกิดงานจิตวิญญาณแห่งศาสตรานครลำปางครับที่รวมเอาคนที่รักและก็หวงแหนศิลปะของศาสตราวุธไว้ด้วยกันครับซึ่งดาบเล่มเล่มหนึ่งนี้ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับโดยเฉพาะดาบที่ทำขึ้นเพื่อใช้รบทัพจับศึกจริงๆแล้วนี่หึบางเล่มต้องใช้เวลานานเป็นปีครับถึงจะสำเร็จได้ดาบหนึ่งเล่มครับ
ดาบหนึ่งเล่มเนี่ยถ้าเราดูนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ของที่จะหาซื้อได้ทั่วไป มันเป็นของที่มีจิตวิญญาณมาก คือมันเป็นงานศิลปะ เป็นงานฝีมือ เป็นงานที่รักษาจารีตของคนไทยเราโบราณนะครับ แต่กว่าจะได้มาหนึ่งเล่มเนี่ยต้องรอเป็นปีนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งของการจะได้ใบดาบขึ้นมา ก็ต้องมีการตีดาบ แล้วช่างตีดาบก็ต้องอยู่กับความร้อน กว่าจะตีเหล็กให้มันออกมาเป็นดาบเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับ ต้องใช้ความร้อน ต้องใช้ฝีมือ ใช้ประสบการณ์ ใบเสร็จปุ๊บ ครับ เราก็จะมีช่างเหลาฝักดาบเนี่ยครับ ต้องอาศัยช่างที่มีประสบการณ์เพราะว่าการจะเหลาฝักดาบให้มันเรียวแบบสวยงามนี้ไม่ไม่ใช่ง่ายครับที่มีศิลปะที่สวยงามแบบนี้นะครับ เมื่อขั้นตอนการเหลาฝักเสร็จปุ๊บก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่หวายที่ละเอียดนะครับซึ่งงานที่ใส่หวายได้ละเอียดก็คือแม่พลอยนะครับที่เป็นคนใส่หวายเล่มนี้นะครับซึ่งเป็นหวายที่ละเอียดมากกว่าจะเป็นหวายเส้นเล็กๆนี้ได้นะครับก็ต้องมาจากหวายเห็นไหมครับเส้นใหญ่ค่อยๆเหลาให้เป็นหวายที่ละเอียดก็ต้องใช้เวลานานมากครับแล้วต้องต้องมีประสบการณ์แล้วก็ต้องแบบใช้อาศัยความเพียรความอดทนในการทำงานถึงจะได้มาขนาดนี้นะครับ
ดาบหนึ่งเล่มเนี่ยป้าต้องถักนานขนาดไหนครับ
โอ้โหเป็นหลายอาทิตย์ครับกว่าจะได้หนึ่งเล่มเพราะว่าทำด้วยความปราณีตค่อยๆทำด้วยความใส่ใจเนี่ยนะครับ นี่นะครับสายดาบหนึ่งเส้นนะครับกว่าจะได้มามันมันไม่ใช่ง่ายเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการถักสายดาบนะครับคือไม่ใช่ว่าซื้อสำเร็จรูปซึ่งกว่าจะได้เนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จนะครับก็ใช้เวลานานค่อยๆถักออกมา จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ต้องไปย้อมสีขึ้นอยู่กับว่าโฉลกความเชื่อแต่ละคนใครเกิดปีอะไรอะไรเงี้ยก็ต้องมีใช้สายสีไหนที่ถูกโฉลกกับตัวเองแล้วแต่ความชอบรสนิยมนะครับ
ซึ่งงานนี้ครับไม่ได้มีเพียงแค่คนไทยนะครับฝรั่งมังค่าก็มากับเขาด้วยครับและนอกจากการสาธิตการสร้างดาบงามๆสักเล่มแล้วยังมีการนำเอาดาบและก็อาวุธต่างๆของตัวเองมาโชว์ครับทั้งที่เป็นของเก่าโบราณแล้วก็สร้างขึ้นใหม่เพื่อต่อยอดความรู้ที่กำลังจะสูญหายครับ
ผมเห็นพี่ดูหนังสือเล่มนี้อยู่มันคืออะไรครับ
อ๋อเป็นเป็นลายตาดาบแต่ละตาว่าอันตาตัวไหนเป็นของสลาดไหนที่จะแปลง อ่ามันจะมีเอกลักษณ์ของมันคือตัวตา
ครับ
ตาดาบแต่ละจุดที่ในโคนฝักมันจะมีอันเป็นตาดาบตาดาบ แต่ละตานั้นก็จะมีอันเอกลักษณ์ของมัน
ครับ
ครับว่าอันเป็นสลาของที่ไหนที่ไหนแปลง
บนดาบเนี่ยเขาเขาจะมีการตอกตาของช่างไว้
ตอกตาของช่างไว้ก็เป็นช่างสกุลไหนที่ไหน
อ่าอย่างอย่างเช่น
เป็นเป็นตาจันเซลนี่การแสดงเอกลักษณ์ว่าเออมันเป็นของอยู่ในที่ว่าน่าจะใช้ในอันสมัยที่ว่าของพ่อกา
มาจากจังหวัดเชียงใหม่แหละครับ
งานนี้เขาบอกว่าเป็นงานรวมนักดาบแล้วพี่เอาธนูมา
<laughs> ก็คือผมไม่มีดาบเมืองอย่างเขาและนี่คือธนูคือเป็นอาวุธคู่มือผม ก็แล้วก็ทางสำนักคือพ่อครูก็บอกเออก็เอามาร่วมๆด้วยละกันเพราะเป็นงานศาสตราวุธเมืองเหนือเนาะก็เอาให้มาด้วยกันเนี่ยครับงานนี้ชอบครับพี่พงษ์พันธ์เขาจัดงานนี้ขึ้นมาคือไม่ได้เพียงแค่จะแสดงถึงวิถีถึงศาสตราวุธแบบพื้นเมืองของเชียงของล้านนาแต่ยังที่แสดงถึงเกี่ยวกับวิถีชีวิตอื่นๆของคนล้านนาด้วยอย่างเช่นพ่อทันตีดาบ ย่าพลอยสารหมวก หรือการถักเชือกสายคาดดาบอะไรเงี้ยครับเพื่อให้เห็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนล้านนาเกี่ยวกับศาสตราวุธให้ครบอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับ
พี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร พี่เขารวมดาบไทยกันพี่ <laughs> มาจากยุโรปนี่มาไงครับเนี่ย
คือผมก็เป็นนักรบยุโรปสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ก็อยากจะมาร่วมงานด้วยว่าสนุกสนาน
ครับผม
กัน นะในหมู่เพื่อนฝูงคนรักดาบคนรักมีดครับโอ้โหดีใจครับที่ได้เจอครูดาบครูมวยควรจะส่งเสริมครับเพราะมันเป็นวัฒนธรรมแบบตีดาบแบบไทยและตีดาบแบบต่างชาติแล้ววิชามันกำลังจะสูญหายเพราะเด็กยุคใหม่ตอนนี้ ไม่ค่อยมีคนสนใจทางนี้มากนักครับ ตอนนี้มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเกินเลขหกหลักกันไปแล้ว
ดาบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่เรามีแผ่นดินไทยอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะดาบเราต้องยอมรับที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้วิธีการใช้ดาบซึ่งเป็นวิชาของคนไทยเราก็ได้ขนาดเรายังไปเรียนซามูไร <laughs> เรียน เป็นวิชาดาบของดาบยุโรปดาบต่างๆความจริงดาบไทยเราเนี่ยเป็นชาติที่สามารถใช้สมองสองซีกคือสามารถใช้ดาบสองเล่มอยู่ในคนคนเดียวกันถ้าเราไล่นับประเทศในโลกใบนี้มีไม่กี่ประเทศเองนะครับที่สามารถใช้แบบนี้ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเรียนวิชาดาบไว้บางครั้งเนี่ยเราเจอไม้ข้างทางเราก็สามารถแบบใช้วิชาวิทยายุทธที่เรามีได้นะครับแล้วก็ดาบเนี่ยนอกจากใช้ป้องกันตัวได้เนี่ยถ้าเราเอามาฝึกรำฝึกอะไรถ้าเราเคลื่อนไหวช้าๆก็จะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวได้เหมือนกันครับ
ซึ่งในงานนี้ครับเขาก็มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจครับแต่ไม่ได้มีแค่เอาดาบมาโชว์และแลกเปลี่ยนความรู้สนทนาพาทีกันเท่านั้นนะครับยังมีกิจกรรมอื่นที่ปัจจุบันหาดูได้ยากมากมาให้ชมกันอีกด้วยครับ สิ่งแรกที่ถือว่าต้องทำก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือนี่ครับการรวบรวมเอาดาบของทุกคนมาทำพิธีทางศาสนานั่นก็คือการสรุปดาบนะครับซึ่งเป็นพิธีโบราณที่แทบจะเลือนหายไปจากแผ่นดินไทยแล้วครับการสรุปดาบนี่คือการบวงสรวงเทพพยดาครูบาอาจารย์และก็ทำบุญให้กับดาบครับซึ่งจะทำให้เกิดสิริมงคลครับเพราะดาบนี่บางเล่มถือว่าเป็นมรดกตกทอดมาอาจจะเคยใช้ฆ่าฟันชีวิตมาแล้วล่ะครับ หลังจากทำบุญกันเสร็จแล้วครับก็มาถึงงานใหญ่ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานจิตวิญญาณแห่งศาสตรานครลำปางนั่นก็คือการจัดขบวนแห่นักรบโบราณเดินทัพเคลื่อนพลฝ่ากลางเมืองลำปางกันเลยล่ะครับ โอ้โหยิ่งใหญ่สมชื่อครับงานนี้ครับโอ้ยดูหน้าเกรงขามอลังการมากๆครับชาวบ้านต่างพากันออกมาให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากครับนี่ครับบ้างก็คว้ากล้องมาถ่ายรูปบ้างก็โทรศัพท์มือถือมาถ่ายเก็บภาพกันยกใหญ่เลยครับโดยเฉพาะการวาดลวดลายฟ้อนดาบโชว์เจิงไปตลอดทางด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ครับเพราะเมื่อมีดาบแล้วหากไร้ซึ่งวิชาดาบและศิลปะการต่อสู้แล้วมีดาบไปก็ไร้ความหมายครับงานนี้เลยมีการจัดลานโชว์หรือที่เรียกกันว่าการลงข่วงครับซึ่งให้นักดาบทุกท่านได้ลงมาออกวาดลวดลายศิลปะการต่อสู้ต่างๆที่ตนเองได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ครับซึ่งถือเป็นการสืบสานและโชว์ให้นักดาบท่านอื่นได้ศึกษาแลกเปลี่ยนกันครับ และในช่วงสุดท้ายจะเป็นการประเจิงนะครับนี่ครับโดยมีการจับคู่มาฟ้อนมาล่อหลอกกันด้วยท่าทางต่างๆซึ่งจะมีลายเชิงที่อ่อนช้อยสวยงามในบางท่าอาจจะดูตลกครับหรือขบขันครับเพราะเป็นการล่อหลอกคู่ต่อสู้ให้เกิดอารมณ์โกรธครับซึ่งจะทำให้ผู้ต่อสู้เสียสมาธิก็ถือว่าเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความอลังการของงานจิตวิญญาณแห่งดาบศาสตรานครลำปางครับที่รวบรวมเอาเรื่องราวของดาบเอาไว้ไม่ให้สูญหายเพื่อบอกเล่าประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้รู้ครับว่าแผ่นดินที่ท่านยืนอยู่นี้ถูกรักษาเอาไว้ด้วยดาบนะครับ